สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูแซ่บๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำซี่โครงหมูผัดตะไคร้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปต้มกระดูกหมูก่อนเลยนะคะ เอากระดูกหมูล้างทำความสะอาด สามสี่ น้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กับน้ำสะอาดนะคะ ให้ท่วมให้ท่วมหมูเลยนะ แล้วเราก็ตุ๋นเอาไว้นะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ให้เขาสุกนะคะ อันนี้เราต้มทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำเครื่องปรุงตัวอื่นต่อเลยค่ะ ต่อมาค่ะตะไคร้ค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ตะไคร้นะคะ สองต้นใหญ่ๆ ซอยเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ผัดตะไคร้ก็ต้องใส่ตะไคร้เนาะ อ๋อ แต่ชอบมากกว่านี้เพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาค่ะ พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกเหลืองนะคะ วันนี้ใช้พริกเหลืองประมาณ หกเจ็ด เม็ดนะคะ แต่นี้เผื่อกับข้าวตัวอื่นด้วย วันนี้ทำสองเมนู เราหั่นทีเดียวเลย หกเจ็ด เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนู สีแดงนะคะ ของจินดาอีกสัก หกเจ็ด เม็ดค่ะ แล้วก็สับรวมกันนะคะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ กระเทียมนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ สับเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยก็จะได้ประมาณสักสามช้อนโต๊ะค่ะ ความแหลกก็ตามชอบเลยนะคะ มาถูกอกถูกใจได้ที่เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปเพื่อน แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่างๆเพื่อนๆจะได้ลองทำนะคะ ก็มีนะคะกระดูกต้มเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ประมาณหกร้อยกรัมค่ะ ซี่โครงหมูนั่นแหละ กระเทียมนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ตะไคร้ซอยนะคะ สองต้นค่ะ พริกนะคะ อ่า นี่เราก็สับเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบมะกรูดนะคะ อ่า ประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบนะ อ่า แล้วก็ฉีกใส่ไปด้วยจะได้หอมๆ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำซี่โครงหมูผัดตะไคร้ของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เอากระทะนะ ตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปนะคะ สัก สองสาม ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะใส่กระเทียมที่เราสับมาคู่นะคะ ลงไปผัดให้สุกหอมก่อนค่ะ เราก็ผัดนะ อันนี้ใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะ เหลืองหอมได้ที่แล้วก็ใส่พริกที่เราสับไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปผัดก่อนต่อได้เลยค่ะ นี่ความหอมของเราก็เริ่มมาแล้วทั้งหอมทั้งฉุน ผัดให้สุกหอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่กระดูกหมูที่เราต้มไว้เมื่อครู่ลงไปค่ะ ที่พี่การต้องใส่ เอ่อ ต้องต้มกระดูกหมูอ่อนก็คือว่าเวลาเราผัดเนี่ยจะใช้เวลาผัดไม่นาน เพราะว่ากระดูกหมูเขาสุกแล้วแล้วก็นุ่มค่ะ เอ่อ เราต้องทำต้มให้เปื่อยยุ่ยนะคะ นี่พอเราใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปสักนิดหน่อย อ่า ประมาณสักห้าสิบกรัมเนาะ เพื่อช่วยในการผัดจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ แล้วจะได้มีน้ำคลุกคลิกเอาไว้คลุกข้าว อ่า ใส่เลยค่ะ ตะไคร้ซอยของเรา ตามด้วยนะคะ อ่า ซอสปรุง เอ้ย น้ำมันหอย แล้วก็นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใส่ตามเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ตามเลยค่ะ ตัวไหนไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เอารสที่เราชอบ อ่า คลุกเคล้าผัดให้ได้ที่เข้ากันเรียบร้อย เราก็ชิมรสตามชอบได้เลยค่ะ อืม เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยเนี่ย จะใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ พอเครื่องปรุงเข้ากันได้ที่ชิมรสตามที่เราชอบแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราค่อยใส่ใบมะกรูดฉีกของเราลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้พอเราใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะ ก็ผัดนะคะ ให้ใบมะกรูดฉีกเขาสลบ แล้วก็กลิ่นหอมๆของใบมะกรูดนี่จะชวนหิวเลยค่ะ น่าทานไหมคะ อ่า เราก็จะได้ซี่โครงหมูผัดตะไคร้ของเราแสนอร่อย นี่เอาไว้ทาน เสร็จสรรพเรียบร้อยปิดเตาค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้เราทานสมุนไพรกันนะคะ สมุนไพรไทย ตะไคร้ อืม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ซี่โครงหมูผัดตะไคร้ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ว่างๆอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ